สามร้อยห้าสิบห้า สกวาทีถามว่า ญาณอนาคตมีอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลทำกิจที่พึงทำด้วยญาณได้ ด้วยญาณอนาคตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า บุคคลทำกิจที่พึงทำด้วยญาณได้ด้วยญาณอนาคตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า บุคคลกำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ ทำนิโรธให้แจ้งได้ เจริญมรรคให้เกิดขึ้นได้ ด้วยญาณอนาคตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สามร้อยห้าสิบหก สกวาทีถามว่า ญาณปัจจุบันมีอยู่ บุคคลพึงทำกิจที่พึงทำด้วยญาณได้ด้วยญาณปัจจุบันนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ญาณอดีตมีอยู่ บุคคลทำกิจที่พึงทำด้วยญาณได้ ด้วยญาณอดีตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีถามว่า ญาณปัจจุบันมีอยู่ บุคคลกำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ ทำนิโรธให้แจ้งได้ เจริญมรรคให้เกิดขึ้นได้ ด้วยญาณปัจจุบันนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ญาณอดีตมีอยู่ บุคคลกำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ ทำนิโรธให้แจ้งได้ เจริญมรรคให้เกิดขึ้นได้ด้วยญาณอดีตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีถามว่า ญาณปัจจุบันมีอยู่ บุคคลทำกิจที่พึงทำด้วยญาณได้ ด้วยญาณปัจจุบันนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า ญาณอนาคตมีอยู่ บุคคลทำกิจที่พึงทำด้วยญาณได้ ด้วยญาณอนาคตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ญาณปัจจุบันมีอยู่ บุคคลกำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ ทำนิโรธให้แจ้งได้ เจริญมรรคให้เกิดขึ้นได้ ด้วยญาณปัจจุบันนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ญาณอดีตมีอยู่ บุคคลกำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ ทำนิโรธให้แจ้งได้ เจริญมรรคให้เกิดขึ้นได้ ด้วยญาณอดีตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ญาณปัจจุบันมีอยู่ บุคคลทำกิจที่พึงทำด้วยญาณได้ ด้วยญาณปัจจุบันนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ญาณอนาคตมีอยู่ บุคคลทำกิจที่พึงทำด้วยญาณได้ ด้วยญาณอนาคตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกาวาทีถามว่า ญาณปัจจุบันมีอยู่ บุคคลกำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ ทำนิโรธให้แจ้งได้ เจริญมรรคให้เกิดขึ้นได้ ด้วยญาณปัจจุบันนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกาวาทีถามว่า ญาณอนาคตมีอยู่ บุคคลกำหนดรู้ทุกข์ได้ ละสมุทัยได้ ทำนิโรธให้แจ้งได้ เจริญมรรคให้เกิดขึ้นได้ ด้วยญาณอนาคตนั้นหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น